And nightmares.
คุณน่ะฝันร้าย นอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่
Maybe you break your meditation because you know something is wrong.
บางทีคุณอาจจะรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น
Or maybe you just get lucky.
หรือไม่คุณก็แค่รู้สึกโชคดี เออเอ๊ะ
Shit.
เวน
No, it's not what it looks like.
ไม่ใช่แบบนั้น
I swear.
สาบานได้
I wasn't going to hurt you.
ไม่ได้จะ ทำร้ายสักหน่อยอ่ะ ก็แค่ต้องการเลือด
I just needed, well,
ก็แค่นั้นเองอ่ะ
There, in the dim firelight, you see him for what he really is.
และท่ามกลาง ความมืดสลัว
A vampire, a slave to sanguine hunger.
ก็ได้เห็นแล้วว่าเขาเป็นใครเป็นแวมไพร์ เป็นทาสแห่งความหิวโหย เฮ้ย เดี๋ยวมีอย่างนี้ด้วยเหรอ แล้วเมื่อ part ที่แล้ว มีเพิ่งจะถามไป มีแวมไพร์ด้วยเหรอคะ <gasps> มีหนังสือหลายเล่มเลย เดี๋ยวเราค่อยไปอ่านกัน The Curse of the Vampire อุ้ยคำสาปของแวมไพร์มีด้วยเหรอ <laughs> อยู่ใกล้ตัวดิ ต่อยเลย <laughs> ตีซะไม่ไม่ไม่ นานเท่าไหร่แล้ว หลังจากที่ฆ่าใครบางคนไปอะเป็นกี่วันหรือว่าเป็นกี่ชั่วโมงกันแน่
I've never killed anyone.
ไม่เคยฆ่าใครสักหน่อย
Well, not for food.
อย่างน้อยก็ไม่เคยฆ่าเพราะอาหารน่ะ
I feed on animals. Boars,
ส่วนใหญ่ก็กินพวกสัตว์
deer,
พวกหมูป่ากวาง
kobolds.
อะไรก็ได้อะ
Kobold. It's not enough.
แต่มันก็ไม่ พอ
Not if I have to fight. It feels so
ถ้าเกิดว่าต้องสู้ขึ้นมาจะทำยังไง
weak.
อ่อนแอจะตาย
If I just had a little blood,
ถ้าเกิดว่าขอเลือดสักเล็กน้อย
I could think clearer,
สามารถที่จะคิดได้ชัดเจนกว่านี้
fight better.
แล้วก็สู้เก่งกว่านี้
Please.
ได้โปรดเถอะนะ
A strange sensation courses through you,
<laughs> มีความรู้สึกแปลกๆเกิดขึ้นในกายคุณ
and your companion's mind unfolds,
จิตใจของเพื่อนได้เปิดเผย
secrets half revealed.
ความลับเปิดเผยมาครึ่งหนึ่ง ทำไมถึงไม่ยอมบอกอ่ะ มันไม่แคร์หรอกนะว่าต้องการเท่าไหร่อ่ะ แต่จะต้องไม่ดื่มเลือดฉันแน่ๆแหละ <laughs> อย่ามายุ่งกับฉัน อะไรประมาณนี้นะคะ เข้าไปในจิตใจของเขาตามหาความจริง
Focus on the source of the power,
คุณ โฟกัสไปที่แหล่งพลังงาน
but it is quiet and still.
แต่ว่ามันก็นิ่ง มากๆ
It needs to rest.
มันจะเป็นต้นรับการพักผ่อนนะ โอ้เรานอนไม่พอ อ่ะทำไมไม่บอกละกัน
At best, I was sure you'd say no.
ก็ต้องปฏิเสธ อยู่แล้วถ้าเกิดว่าฉันบอกใช่ไหม
More likely you'd run a stake through my ribs. No. I needed you to trust me.
แต่ฉันอยากให้นายเชื่อฉันนะ
And you can trust me.
นายเชื่อใจฉันได้ ก็เชื่อใจอยู่ อันนี้ก็ใจง่ายไป แต่นายพยายามกัดผมแล้วนะ จะเชื่อใจได้ยังไง ไปซะ ถ้าเกิดว่าได้เจอหน้าอีกแล้วก็จะฆ่าทิ้งแน่ อันนี้เกิน อ่ะเชื่อก็ได้อ่ะ
Thank you.
ขอบคุณนะ
Do you think you could
คิดว่า
trust me
จะเชื่อใจกันได้มากไปกว่านี้ไหมในอนาคตอะ
just a little further?
ฮะ
I only need a taste.
ก็แค่แบบ
I swear.
ต้องการลิ้มรสเฉยๆ สาบานได้ แต่ได้ แต่ก็แค่นิดเดียวนะ <laughs> โอ้ยมีตอบว่าได้ด้วยอ่ะ เออโอเค แต่ถ้าเกิดว่าทำเกินไปอ่ะ เดี๋ยวจะพยายามขุดคุยที่หน้าอกของนายเลย เดี๋ยวบ้าปะหรอไม่เอา <laughs> อันนี้ละกัน
Really?
จริงอะ
I Of course.
แน่นอน
Not one drop more.
ไม่มากไปกว่าหนึ่งหยดหรอก
Let's make ourselves comfortable,
ถ้างั้นเรามาทำตัวสบายๆกันดีไหม
shall we?
แปลกๆแปลกๆแหละว่าไม่ใช่อุ้ย
It's like a shard of ice into your neck, a quick, sharp pain that fades to throbbing numbness.
เหมือนกับมีน้ำแข็งเจาะเข้าไปในคอคุณเลย ลมหายใจของคุณนะถูกบีบ อัด
Your breath catches, your pulse quickens.
ชีพจรก็ เต้นเร็วมากขึ้น เดี๋ยวกูควรต้องคิดยังไงดีวะเนี่ย <laughs> โน้มน้าวพอแล้ว ใช้กำลังในการผลักเขาออกไป หยิบของขึ้นมา แล้วจากนั้นก็แทงเข้าไปทะลุหัวใจของเขาอุ้ยเดี๋ยวก็ตายหรอก อันนี้มันเกินหนึ่งหยดแล้วป่ะ <laughs> เออแต่ต่อก็ได้อะ
You lean in. You can feel your blood racing, coursing through both your bodies.
คุณเองก็ปลดปล่อยตัวเองเหมือนกัน รู้สึกได้ว่าเลือดกำลังจะหมด
A gentle, numb feeling starts to spread.
ความรู้สึกด้านชาแบบอ่อนโยนได้กระจายกระจายไปทั่ว พอแล้วพอแล้ว <laughs> เดี๋ยว แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยไปอีกจะเป็นยังไงคะไม่อยากรู้ คุณรู้สึกตัวเย็นเฉียบ
But that's all.
แต่แค่ นั้น
There's no more pain, no more fear, no more struggle.
ไม่เจ็บ แล้วไม่กลัว ไม่มีการดิ้นรน และทุกอย่าง
It's all over.
ก็จบลงแค่นี้ กูตายเลย
Something terrible's happened.
เวละมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น มันไม่ได้มีอะไรบางอย่างหรอกกูตาย <laughs> ตายตอนเดินแบบไม่ ตายเพราะว่าถูกเพื่อนกัดใช่ แล้วมีอารมณ์ happy ความหิวกระหายด้านแวมไพร์ของแอสทาเรียนนะคะ บอกเลยเพิ่ม stat ไปบวก1ค่ะ บวก1มึงฆ่ากูแล้วมึงบวกแค่1เนี่ยนะ บิวจะบอกว่าเมื่อกี้มันเกิดขึ้นหลายอย่างในเวลาเดียวกันว่าเว้ยมันปลดล็อก achievement นี่จัดอันนิเบอร์ค่ะ achievement ใน Steam นะ แค่กัดเล่นๆ ปล่อยให้เอสเทเรียนน่ะกัดคุณในตอนกลางคืน แล้วก็มีคำว่า ouch มันกัดกูยันตายเลยอะ นี่ไง อยู่นี่ <laughs> นี่
Heroes never die.
ขอบคุณ <laughs> มิวตายในแคมป์ตัวเอง ตายในแคมป์ตัวเองไม่พอ อีเวทมนต์ที่มันใช้ชุบบิวอะก็เวทตัวบิวเองอีก ตายเอง ชุบเอง นักเลงพอ คุยกันดิ มาคุยดิ มาคุยกันก่อนดิ มันยังไง มันยังไงคะเอส
You're here.
เธออยู่นี่
Thank goodness.
ขอบคุณพระเจ้า
I was worried about you.
กำลังเป็นกังวลอยู่เลยไม่ต้องมาพูดเลย
You looked a little ill last night,
เมื่อคืนแล ดูป่วยๆหนูแต่ว่าเหมือนจะฟื้นฟูแล้วอะ
but you've certainly recovered.
ป่วยอะไรมึงฆ่ากู <laughs> ต่อยแม่ง ไม่อยากจะคุยแล้ว
Killed feels like a strong word.
ค่าอะไรอุ้ยพูดแรงจังเลย อ่ะเออ
Not made away last night.
ยอมรับก็ได้ เมื่อคืนเนี้ยทำเกินไป
I apologize.
ขอโทษนะ ขอโทษ ขอโทษก็
But look at you now.
<laughs> ดูดิ
Perfectly healthy.
ก็สุขภาพดีมีความสุข แล้วนี่
So let's not fall out over this. We still need each other,
อย่าคิดมากเลย
after all.
เรายังต้องการกันและกันอยู่ไม่ใช่หรอ <laughs> ไม่คิดว่าไม่ออกไปจากทีมตัวนี้ แล้วเอา Shadow Heart เข้ามา น่าเสียดายนะ เสียเพื่อนไม่ได้จริงๆอ่ะ ใช่เหรอ แล้วทำไมจะต้องให้นายอยู่รอบๆด้วยไม่ทราบ จะเป็นจะต้องมีคนที่เชื่อใจได้ ออกไปจากทีมซะ
A powerful weapon.
แต่เป็นแวมไพร์ที่ท้องอิ่มแถม แข็งแกร่งด้วยนะ
Be a fool to toss me aside now.
ฉันน่ะคืออาวุธที่แข็งแกร่งที่สุด
Anyway,
ไงก็แล้ว แต่
last night was... It will never happen again.
เมื่อคืนเนี้ย มันเป็นแค่การเผลอตัวเฉยๆ มันจะไม่เกิดขึ้นอีก แล้วอะนะ
What do you say?
คิดว่าไง อะ
Can we let bygones be bygones?
เราอะจะปล่อยให้เรื่องไปแล้วไปแล้วได้ไหม แล้วไปแล้วอะไรอะ <laughs> อะไรทุกคนอย่าห้าม ทุกคนอย่าห้าม
A few minutes later.
ก็ได้ ให้อภัยก็ได้ มันให้อภัยง่ายจังวะ คือเสียใบชุบเลยเด้อเว้ย ก็ได้ แต่ว่าดูดเลือดคนต่อไปไม่ได้ ไม่เนี่ยว่ามันทำไม่ได้หรอก แล้วถ้าเกิดครั้งต่อไปหิวขึ้นมา จะไปกัดใครอ่ะ
No innocence. You have my word.
ก็จะไม่กัดคนบริสุทธิ์ แน่ๆ
Only villains that we need to kill anyway.
ก็แค่จะต้องไปกัดคนร้ายที่จะเป็น ต้องฆ่า
After all, you know what I am now.
อ้าวตอนเนี้ยเธอเองก็รู้ แล้วว่าฉันเป็นอะไรฉันสามารถใช้ทุกอย่างต่อสู้ได้นะ
I can fight with all my... including.
กระทั่งฟันหรือ เคี้ยวด้วย
And if I happen to drain the occasional bandit during a fight, what's the harm?
และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเผลอไปดูดเลือดของไอ้เจ้าพวกคนเลวมาจะมีอะไรอ่ะ
They're just as dead.
สุดท้ายแล้วพวกมันก็ต้องตายกันอยู่ดีปะ ก็ได้แต่จะคอยจับตาดูนะ ก็ดี ดีแล้วที่เราตกลงกันได้ ไม่ไม่ไม่จะดูดเลือดคนไม่ได้ ดูดเฉพาะเลือดสัตว์อย่างเดียวสิ นี่ก็ไม่ได้ต่อต้านหรอกนะที่จะดูดเลือดของตัวผมเนี่ย แต่ต้องคุยกันก่อน เฮ้ยเรียกว่าเชื้อเชิญ <laughs> เออค่ะ Baldur's Gate อะบิวขอพูดตรงๆนะ บันเทิง
Course! That sounds eminently reasonable.
แน่นอนฟังดูดีมีเหตุผล แต่ว่าไม่มีการ
You have my word on that.
เซอร์ไพรส์ในช่วงกลางคืนแล้วนะ อันนี้เชื่อใจได้ พูดแล้วนะ เอา HP กูกลับคืนมาด้วย ดูจนเหลือศูนย์อะจริงๆแล้วว่ามัน auto save ในจังหวะที่เราอยู่ในแคมป์เมื่อกี้ด้วยนะคะ สามารถที่จะแบบ เอ้ย เราลองโหลด save กลับไปดูไหมว่าถ้าเกิดเราผลักเขาออกมาจะเป็นยังไง ป่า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 ไป save ไปละโหลดโหลดโหลด Baldur's Gate เป็นเกมจีบหนุ่ม เหมือนโดนดูดคอแล้วติดใจ <laughs> ไม่ใช่แล้ว มันไม่มีอะไรหรอกค่ะมิวว่าแค่ คือเข้าใจปะ for experiment you know เพื่อการวิจัย เพื่อการค้นคว้า มิวว่าแค่อยากรู้ reaction เฉยๆ รู้เปล่า ยิ่งเราศึกษา ยิ่งเราเรียนรู้เรายิ่งเก่ง เนี่ย อันเนี้ยเอาไว้ในการตรวจสอบพฤติกรรมของตัวละครไง
A few moments later.
มิวเล่น Baldur's Gate ผิดวิธีแหละ มิวรู้ มันไม่น่าใช่เกมที่เล่นแบบนี้แน่ๆแหละแต่ ไม่รู้ดิ
Of ice into your neck,
กี่รอบนะ3 รอบ
a quick, sharp feeling starts to spread.
ความรู้สึกที่ด้านชาและอ่อนโยนกำลังแพร่กระจายไปอันเนี้ยกูใกล้ตายแล้ว <laughs> หยุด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  เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วจะหยุด <laughs> จะบอกให้เขาหยุดดิต้องถอยเต่าเหรอ ขอบใจ ขอบใจแม้แต่จะบอกให้เขาหยุดยังต้องใช้ดวงคิดดู
Of course.
อ่ะโอเคโอเค
I was just swept up in the moment.
ก็แค่ เผลอตัวไปเล็กน้อยน่ะ
But it worked.
แต่มัน worked
I feel good.
รู้สึกดีจัง
Strong.
แข็งแกร่ง
Happy.
และมีความสุข แต่นายเกือบฆ่าผมแล้วนะ จะคอยรอดูกันแล้วกันตอนที่นายต่อสู้น่ะ ไอหมอเนี่ยมันน่ะไม่ได้ระแวงอะไรแล้วเขาไปกระชากคอเสื้อมาแล้วก็แทงลิ้มเข้าสู่หัวใจ <laughs> ใจเย็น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 อ่ะรอดูกันแล้วกันตอนเธอต่อสู้น่ะ
Shouldn't take long. So many people need killing.
ใช้เวลา ไม่นานหรอก เพราะว่ามีหลายคนที่ ต้องการที่จะถูก
Now, if you'll excuse me,
ฆ่านะ
you're invigorating, but I want something.
งั้นขอตัว ก่อนก็แล้วกัน ตัวเธอเองก็อร่อยดีแต่ว่าต้องมีอะไร เติม เต็มมากกว่านี้
This is a gift, you know. I won't forget it.
อันนี้เป็นของขวัญ นะ
You watch as he stalks off, stronger, more confident,
จะไม่ลืมหรอก คุณมองเขาอะ เดินจาก ไป
ready to hunt.
มั่นใจมากขึ้นแข็งแกร่งมากขึ้นเตรียมพร้อมแล้วสำหรับการออกล่า โอ้แล้วมีแอนิเมชันต่อ โอเคค่ะ ที่มันตัดภาพไปนะคะตอนนั้นเป็นเพราะอะไรรู้ป่ะเป็นเพราะกูตาย <laughs> มันก็เลยไม่เห็นฉากตอนนอน แล้วทำไมตัวมิวแดงแปรด Bloodless อยู่ในสภาพไร้เลือด โอ้โห รู้สึกว่าเลือดกระจายเต็มตัว <laughs> คุยกับมันก่อน
Good morning.
อรุณสวัสดิ์
How do you feel?
รู้สึกยังไงบ้าง ก็รู้สึกดีแหละ อย่างน้อยก็ไม่เสียใบชุบอะนะรอบเนี้ย <laughs> ก็ ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าณตอนเนี้ยก็แอบรู้สึกเหมือนกับว่ามันมึนๆหัวเล็กน้อยอ่ะ ก็เสียเลือดนะ ปกติอยู่ละ เจ็บคอจังเลยอ่ะ คิดว่าต้องรู้สึกยังไงเหรอ รู้สึกแย่มาก เราจะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้วอย่างนี้แล้วกัน
It'll pass.
เดี๋ยวมันก็ ผ่านไป
Just be glad I'm not a true
ดีใจเอาไว้ว่าฉันน่ะ
vampire. A bite from them and you might wake up as a vampire.
ไม่ได้เป็นแวมไพร์จริงๆ ถ้าเกิดว่าถูกแวมไพร์จริงๆกัดเนี่ย
All of a vampire's hunger,
ตื่นมาอีกทีกลายเป็นแวมไพร์ไปแล้ว
but few.
ก็เหมือนกับตัวฉันคนนี้ที่เคยถูกกัดนั่นแหละ
2,000 years later.
We're traveling with a vampire, are we?
เราเดินทางกับแวมไพร์ แล้วเหรอ
Of course we are.
นั่นสิเนอะ
Word of warning, Astarion.
เตือนไว้ก่อนนะ เอสเตเรียน
I taste absolutely awful.
ฉันน่ะ รสชาติเลือดแย่ มาก
For his sake, he best not develop an appetite for Githyanki.
แล้วอย่าได้มากัดกินกินยากิเชียว <laughs> พอแล้วทุกคน เราอะต่อให้ชอบหรือไม่ชอบเนี่ย เราก็ต้องการตัวเขา แต่ผมเชื่อใจเขานะ เขาจะไม่ทำร้ายเราหรอก ถ้าเกิดไม่ชอบก็ออกไปได้เลยนะ <laughs> นี่จะไปเกี่ยวกาดคนอื่นได้ไง เราเชื่อใจเขา แตกต่างกันเลยนะ
Honest.
ฉัน มาตรงเนี้ยมีแต่การเปิดใจและความซื่อสัตย์ทำงานด้วยกันเป็น
To work together as a team.
ทีมได้
You say all the right Words,
แหมพูดจา
not so sure you mean the right things.
ดีนะแต่ว่าไม่มั่นใจว่าการกระทำจะเป็นอีกแบบหรือเปล่า
Still, I will respect the decision that was made.
แต่ก็เคารพในการตัดสินใจของอัศนีแหละ
There now. We're all friends again.
อ้าวดูสิเราเป็นเพื่อนกันอีกแล้ว
Shall we go?
เราไปกันหรือ ยังล่ะ
There's a long day ahead of us.
ยังมีวันเวลาที่แสนยาวนานรอคอยเราอยู่นะ โอ้ยตายละ แล้วแบบมันเจ็บปวดหัวใจมาก พี่เกลบอกว่าไม่อนุมัติจ้า <laughs> เขาบอกว่าเขาไม่อนุมัติแหละตัวเอง ความสัมพันธ์เก็บมาตั้งนานจะมาถล่มทลายเพราะโดนกัดคอรอบเดียวนะมิว